สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ผลแนวทางฮานอยนะครับ ก็เข้ามารอบฮานอยพิเศษ แค่รอบเดียวนะครับ เข้าตัวเจาะ 3-4 นะครับ ส่วนรอบ ฮานอยปกติและ ฮานอย VIP นะครับ ก็หลุดไปนะครับ ก็ต้องขอโทษ FC ทุกคนด้วยนะครับ แนวทางฮานอยนะครับ ประจำวันที่ 21 ธันวาคม 2563 นะครับ ก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ รอบฮานอยพิเศษนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ FC ทุกคนนะครับ ไปกดติดตามช่องสำรองไว้นะครับ ผมจะ ย้ายแนวทางนะครับสามรัฐ ดาวโจนส์แล้วก็ลาวพัฒนาไปที่ช่องสำรองนะครับ หากช่องสำรองผ่านเกณฑ์ของกฎ YouTube นะครับ ผมก็อาจจะย้ายแนวทางทั้งหมดนะครับ ไปลงที่ช่องสำรองนะครับ ก็ไปกดติดตามกันไว้นะครับ เลขเด่น รอบฮานอยพิเศษนะครับ 2 และก็ 4 นะครับ ตัวเจาะนะครับ 2 3 2 5 2 1 2 0 และ 28 นะครับ 49 42 41 47 และ 40 นะครับ เลขเด่นรอบฮานอยพิเศษนะครับ ผมฟัน 2 มาให้นะครับ 2 ตัวนะครับ ฟันไว้ให้ 2 3 2 5 2 1 4 9 4 2 4 1 แล้วเลข 3 ตัว 6 ชุดนะครับ 3 2 3 นะครับ 3 2 5 3 2 1 3 4 9 3 4 2 และ 3 4 1 นะครับ รอบฮานอยปกตินะครับ เลขเด่นนะครับ8และก็6นะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มเย็นมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ตัวเจาะนะครับ81 89 82 84 80 63 68 65 67และ69นะครับ ไปไวนิดนึงนะครับอากาศเย็นมากเลย เลขเด่นรอบฮานอยปกตินะครับผมฟัน8มาให้นะครับ2ตัวนะครับฟันไว้ให้81 89 82 68 65และ67นะครับ และเลข3ตัว6ชุดนะครับ5 8 1 5 8 9 5 8 2 5 6 8 5 6 5และ5 6 7นะครับ อ่านกันออกนะครับ ต่อกันที่ฮานอย VIP นะครับ เลขเด่นนะครับวางไว้ให้นะครับ เป็น7และก็3นะครับ ตัวเจาะนะครับ 73 71 72 70และ75นะครับ36 34 38 39และ32นะครับ รอบฮานอย VIP นะครับผมฟัน 3ให้นะครับ เลขเด่นฟัน3ให้นะครับ2ตัวฟันไว้ให้ 7 3 7 2 7 0นะครับ36 34และ38นะครับ และเลข3ตัว6ชุดนะครับ6 7 3นะครับ6 7 2 6 7 0 6 3 6 6 3 4และ6 3 8นะครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ผมก็มีแนวทาง ลาวพัฒนามาแบ่งปันนะครับ เลขเด่นนะครับ9แล้วก็7นะครับ ก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผมนะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องสำรองไว้ด้วยนะครับนะ ตั้งแต่เดือนมกรานะครับผมก็จะย้ายแนวทางไปที่ช่องสำรองนะครับ ตัวเจาะนะครับ90 95 96 93และ91นะครับ 73 74 72 70 และ 76 นะครับ ลาวพัฒนานะครับเลขเด่นนะครับผมฟัน 9 ให้นะครับ2ตัวนะครับฟันไว้ให้ 90 95 96 นะครับ 73 74 72 นะครับ และเลข3ตัว6ชุดนะครับ 909 นะครับ 959 นะครับ 969 นะครับ 973 นะครับ 974 นะครับ และ 972 นะครับ ก็ขออวยพรนะครับให้ FC ทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ